สรุปเงินทองก็ไม่มีหน้าตาก็ไม่ได้อยาก up level ขนาดไหนก็ up ไม่ขึ้นอ่ะโอเคครูตี๋ขอบคุณเมนนี้มากๆแต่ขอลุยกันตั้งแต่ต้นๆนะซัดคมๆนะห้ามตัดพ้อแบบนี้เด็ดขาดอย่าพูดแบบนี้เด็ดขาดพูดแบบนี้เราจะเป็นแบบนี้เราจงพูดไปใหม่ว่า เงินทองไม่มีหน้าตาไม่ดีงั้นเปลี่ยนใหม่เป็นว่าฉันหล่อขึ้นทุกวันฉันหน้าใสขึ้นทุกวันเงินทองหาง่ายทุกอย่างเหลือเฟือ พูดแบบเนี้ยกล่อมประสาทตัวเองทุกวันให้รู้ว่าเงินแม่งหาง่ายให้รู้ว่าเราหล่อขึ้นได้ถ้าเราไม่พูดเราไม่กล่อมประสาทเราคิดว่าเราไม่หล่อไม่ได้จริงๆเราจะไม่ออกกำลังกายเราจะไม่หาครีมมาทาเราจะไม่พยายามหาอะไรมาทำผมทำอะไรให้มันดูดีไม่ได้เด็ดขาด และครูตี๋จะบอกให้ว่าตรงๆเลยนะเพื่อที่เราจะได้ปรับตัวผู้หญิงไม่เอาผู้ชายที่พูดแบบนี้เพราะอะไรปะมันคือการตัดพ้อมันคือการยอมแพ้มันไม่ใช่ผู้นำมันไม่มีทางเป็นอัลฟาได้ครูตี๋จะบอกว่า เงินทองไม่มีสร้างได้หน้าตาไม่ดีเราปั้นหุ่นได้ทำอย่างอื่นทดแทนได้อย่างเดียวที่ห้ามเป็นเลยถ้าเราเป็นผู้ชายนะความอ่อนแอและการตัดพ้อเพราะอย่าลืมว่าถ้าเรามีความคิดแบบนี้พูดแบบนี้บ่อยๆเวลาเราเจอผู้หญิง จริงพี่ก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่น้องจะรับพี่ได้ไหมอ้าวมันคือการโยนภาระความรับผิดชอบให้ผู้หญิงว่าก็กูจะไม่พัฒนาแล้วนะแบบนี้ผู้หญิงก็ไม่เอาเราเช่นกันคือผู้หญิงสวยๆที่มันจะโดนใจเรานะถ้าผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เขาก็จะโอเคกับเราอยู่แล้วแบบเขาก็จะดูไม่จืดไม่มีทางเลือกพอเราเป็นกลายเป็น ผู้ชายที่เหนือกว่าเขาและเหนือที่สุดเขาก็จับคู่กับเราดูดีแต่เป็นผู้หญิงที่เราไม่โดนใจเราไปโดนใจอีกคนหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเก็ตตรงนี้ปะคือผู้ชายเราจะแข่งกันที่ใครไปได้อยู่เหนือที่สุดเข้าเส้นชัยก่อนหรือแข่งกันที่ลำดับชั้นเลเวลทรัพย์สินหรือความโดดเด่นในชีวิตประจำวัน ความเป็นยีนดีความเป็นชนะความลุยความสู้ความไม่ตัดพ้อโอเคตอนนี้เศรษฐกิจแย่กูทำยังไงให้เศรษฐกิจมันไม่แย่ กูทำยังไงให้ปีหน้ากูหาเงินได้ล้านหนึ่งทำยังไงให้ปีหน้ากูซื้อบ้านได้อีก5ปีกูซื้อบ้านได้ไม่ว่าเท่าไหร่เราถามตัวเองแทนที่จะบอกว่าฉันไม่มีเงินจะทำฉันไม่มีเงินจะซื้อ เปลี่ยนเป็นฉันทำยังไงให้ได้สิ่งนั้นมาอ๋อหน้าตาไม่ดี ทำยังไงให้ผู้หญิงชอบฉันทำยังไงให้ฉันหล่อขึ้นมา ถามคำถามตัวเองนี้คำถามของเรามีอิทธิพลต่อสมองเรามากต่อความคิดเรามากต่อเส้นทางต่ออนาคตของเรามากและโดยเฉพาะมีผลกระทบต่อการที่ผู้หญิงจะเลือกหรือไม่เลือกจับคู่เพราะผู้หญิงเลือกผู้ชายเป็นผู้นำถ้าเรานำเธอไม่ได้เธอจะไม่เอาเราเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินรูปร่างหน้าตามีเวลามากขึ้น มีเป้าหมายที่ดีแล้วก็จัดการไปลงเวลาเรียบร้อยสามารถทำได้คงสภาวะจิตใจให้เข้มแข็งได้ไม่ว่าเราจะเจออะไรเราจะมีความเข้มแข็งชนิดที่ว่า บอกตรงๆอ่ะดูครูตี๋เป็นตัวอย่างแล้วกันมันจะมีความเข้มแข็งระดับนี้ไปต่อในคอร์ส Best Year Ever ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์และบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Best Year Ever ครับโอนชำระ 3,900 บาทเข้าเหรียญทันทีหรือพิมพ์ BYE ก็ได้เดี๋ยวครูตี๋จะส่ง ขั้นตอนการชำระเงินและการเข้ากลุ่มให้อีกครั้งสวัสดีครับ